จอมพาน
เออสับตู้นี่แหละ
ยิงยิงยิงยัง
ป่า
ยิงปลา ได้บ่
บ่นะบ่ถือเลย
อืม
บ่ถูกว่ะ ลอดไฟมันบุคัก
อืม บรรยากาศดีครับ ปุ่นกับมันเบิดเด้อครับ ทางขวามือกับมัน นี่ครับ
นี่ของพ่อทางนี่
ที่
ไปทางนี้ของพ่อ
ฟังที่บ่ได้ถอนนี่ ของพ่อเบิดครับ แดนพูดนะครับ พูดนะ สุดใช้หูใช้ตาครับ ต้นเห็ดบ่มัน <laughs> ท่านขยัน <laughs> โอ้ ก็หลายพูด ผิดแต่ว่าบ่มีรถรถไถ รถไถใหญ่นะครับ ท่านยกล่องได้เนาะดินเบิ่งพี่น้องดิน ท่าน มันเป็นดินภูเขาไฟไหมพี่น้อง มันมันง่าย เบิ่งผม คือว่ามันเป็นดินดินหลวมนะครับดิน ดินมันออกแดงๆใช่ไหม เป็นดินภูเขาไฟนะครับ เบิ่ง คือว่า ดินนี่มันบ่แน่นนะครับบกทันบ้านเฮานี่ลกบ่ขึ้น นี่ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับลกให้เบิ่งครับ เนี่ย มันลกได้เลยครับ ลกได้ง่ายๆเลย ท่านยกล่องจะว่าโอ้โห ยกล่องขึ้นเนาะพี่น้องแล้วก็ ใช้ปุ๋ยดีๆเนาะ อันนี้เขา ฮู้ว่ามันนี่เขาปลูกนี่เขาปลูกแบบใดพี่น้อง เขาก็ ไปหอดเขาเอาตีนเคี่ยๆแบบนี้นะครับเคี่ยๆแบบ แล้วก็เอามันเสียบเอาดินกบนะครับ มันเสียบแล้วเอาดินกบ คือจังซี่นะครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง เนาะลำมัน ตีนเคี่ยๆปักลงไปดินกบนี่ครับ ปลูกแบบนี้ครับ นี่ จังซี่ก็เกิดแล้วพี่น้อง ดินดินน่ะงามโพดครับ ขึ้นขึ้นขึ้นไปเทิงนี่ก็เป็นป่ากาแฟเบิดนะครับ เป็นกาแฟทั้งหมด โอ้ยที่ที่หลายโพดครับ ที่แถวนี้จักไรเด้อบ่พอที่
หกสิบกว่าไร่น่ะ
เฉพาะมันนี่บ่
มันเวิร์ดอยู่นี่มันห่วย หกสิบไร่พุ่นเนาะ
อืม มันหกสิบไร่ครับ พอมันทนเฮ็ดบ่เจ้า อืม
โอ้แต่มันกิเลยว่ะ สายผ่านหาได้ กินข้าวก่อนนะลูกให้เพิ่นเฮ็ดกินก่อนยังเฮ็ดเวียกนะ กินข้าวก่อน
คนม่วนนี่ถือเป็นคน
ตอนเช้าเลยไปถึง
โอ้ไปหาร้านก้อยปลาเลยเนาะ
นั่น เอ่อเพิ่นคือ แฟนของพ่อผมนะครับ
อ๋อใจเย็น
บรรยากาศอยู่ลาวก็แบบนี้แหละครับบรรยากาศดีครับปากซอง
แรงเขาจะไป แรงเขาจะ
เมื่อคืน เมื่อคืนนี่ผม
นอนของว่างเนี่ย
บอกง่ายผมซื้อเต็นท์มาถึงผ้าห่มนวมใหญ่นะครับ ก็คือแบบเย็นแห้งนะครับ เย็นแบบเย็นคักๆเลย
นอนทานนอน เสียง
อุณหภูมิก็อยู่
นะ
เก้าองศาหรือหกองศานี่นะครับ
สอนเนี่ยคือสอน
คิดว่ามันสิเย็นส่ำใดครับพี่น้องเอ้ยโอ้โหเย็นคัก
โบราณ
เย็นคักเย็นแน่
มองก็เฮียนใส่แล้วใส่ แล้วใส่ของเขามันขึ้นยิ่งจะขึ้นหวยของเฮา
ไปไผรับชมทางใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ พี่น้อง
ใส่หันอยู่มองเฮียนใส่ ก็เรียนอยู่เป็น
เดี๋ยวข้อยสิพาเบิ่งครับ
เราก็ใส่แผ่น
แม่เรา <laughs> ข่อยมาข่อยมักแต่อย่างเดียวนี่แหละเอาเพิ่นฟ้าวถิ่มไว้บ่กัน โอ้ย กอกยาใหญ่ครับพี่น้อง ยิงก็รุ่นกอกรุ่นหลวงพ่อคูณครับกอกยาเด้อ ห่อยาเราซัมโปตีนพุ่นนะครับโอ้ สุดยอดแฮง แฮงแต่เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นครับ ไปรับชมตรงนี้ก็ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปีเตอร์วิทย์บ่าวชานไต่พาเลาะด้วยครับเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ยเที่ยวเข้าไปไล่หม้อมันคักแล้วเนาะ ใส่ว่างใหญ่